นี่จ้ะทุกคนอาหารของเราของคุณสาจ้ะวันนี้นึกอยากจะทำให้เขาเห็นมีเห็ดคอนตาเลนจะไปเก็บมาเมื่อวาน เลยจัดอาหารให้เขาค่ะ นานๆจะได้จัดทีหนึ่งแต่ไม่นานเท่าไหร่จะจัดอีกแล้วเพราะว่ามันมีเห็ดนะเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะเตรียมเครื่องทุกอย่าง กำลังจะเอาน้ำมันลงไปเอาเนย ลงไปค่ะรวมกับน้ำมันแล้วก็เห็ดคอนตาเลนลงไปเลยจ้ะทุกคน เห็ดแล้วก็ตามด้วย บดถั่วลิสงจ้ะเขาชอบทำแบบเนี้ย มันจะเป็นมันๆจ้ะ มันจะทำให้รสชาติดีขึ้นค่ะใส่ถั่วบดลองไปทำดูนะคะทุกคน แล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยจ้ะมันทำให้ น้ำมันข้นน้ำมันไม่มีจ้ะ แล้วก็เติมซอสฝาเขียวจ้า แต่รสดีไม่ใส่จ้ะใส่อันนี้เป็นซอสหวานนะ ซอสดำหวานจ้ะสวีทหวาน คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้ะผัดให้เห็ดมัน สุกนะคะแต่เห็ดจริงๆมันก็สุกไปแล้วครึ่งทางแล้วจ้ะเพราะเราต้มไว้เมื่อวานนี่แหละจ้ะทุกคน ตอนที่เราหามาเราก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ต้มไว้แล้วจ้ะ ปรุงเครื่องตามใจเลยค่ะแต่ใส่พริกไม่ได้นะคะขอบอกทำแบบเบบีจ้ะทุกคน เขากินเผ็ดไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใส่ซะเลยจ้ะ มันจะหวานเห็ดไปในตัวแล้วอีกอย่างหนึ่งเราใส่ใส่ซอส ซอสหวานแล้วจ้ะมันก็หวานไม่ต้องใส่น้ำตาลด้วย ผัดไปเรื่อยๆจ้ะ ให้มั่นใจว่ามันสุกดีถึงจะไปใส่ กุ้งลงไปจ้ะกุ้งก็ผัดไม่ยากนะกับแครอทพูดผิด <laughs> กับฮอทดอก สองอย่างนี้มันก็สุกไม่ยากจ้ะ ก็ไว้สุดท้ายใช่ป่ะแต่ทีนี้อันสุดท้ายจริงๆก็มีกระเทียมป่าจะอาแดบเอา ขี้เกียจไปหาต้นหอมมาจ้ะ มันแทนกับต้นหอมได้จ้ะทุกคนก็เลยเอากระเทียมป่าของตัวเองที่ปลูกไว้นะจ้ะมาใส่เลยนะหั่นเรียบร้อยแล้วจะเอาลงไปเลยจ้ะ เนี่ยปิดเตาแล้วก็ใส่ค่ะเป็นขั้นตอนสุดท้ายจ้ะแทนต้นหอมนะคะทุกคน น่าจะอร่อยมากๆเลยจ้ะเห็ดมันก็หวานอยู่แล้วเห็ดมาใหม่ๆจ้ะเห็ด นี่จ้ะหน้าตาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วน่าทานไหมคะ สีออกสวยๆเพราะเห็ดมันก็เป็นสีเหลืองอยู่แล้วนะเห็ดคอนตาเลนจ้ะ แล้วก็ว่าแล้วก็มานั่งชิม
จะมาลองชิมดูจ้ะทุกคน
รสชาติดูซิว่าเป็นยังไงจะอร่อยขนาดไหนจ้ะตักมาชิมดู
ว่าจะอร่อยขนาดไหนจ้ะ สูตรของคุณสา
ทำเสร็จแล้วใหม่ๆร้อนๆจ้ะทุกคน
อืม
มาทานด้วยกันจ้า ไม่ได้ทำให้คุณสากินคืนนี้นะคะเขาไม่กินค่ะ
อร่อย
เลิกงานมาเขาก็จะ ไม่กินเขาจะมากินพรุ่งนี้จ้ะทำไว้กินพรุ่งนี้ก็ว่าได้ จะได้ไม่เสียเวลาตื่นขึ้นมาจะได้ไม่ต้องมานั่งทำกับข้าวค่ะ ทำข้ามคืนทำไว้ ตั้งแต่ ตอนเย็น ที่ตื่นขึ้นมาก็ได้ เสร็จภาระแล้วก็ได้มานั่งกินค่ะ
อืม
อร่อยเหมือนกันนะคะทุกคน อร่อยอร่อยถึงมันเป็นไม่ได้ใส่พริกมันเป็นเบบีก็ยังอร่อยนะคะเป็นมันๆถั่วด้วย คุณสาจะชอบแบบนี้คุณเรียบชมจ้า